กลางอากาศเนี่ยซึ่งกระทบต่อเม็ดเงินโฆษณาซึ่งอาจจะไม่ได้มากมายแต่ว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนการตัดสินใจที่จะแลกกับค่าโฆษณาที่หายไปเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นว่าอำนาจของของธุรกิจทุนเนี่ยก็อาจจะยังแพ้อำนาจที่มองไม่เห็นได้ในจุดหนึ่ง ซึ่ง ซึ่งซึ่งแต่ว่าจริงๆมันอาจจะเกี่ยวข้องกันนะคะคือมันเกี่ยวข้องกันวนลูปก็คือว่า อาจจะกลัวอำนาจที่มองไม่เห็นหรือเปล่าเลยทำให้ต้องตัดสินใจแบนแม้จะเสียงบโฆษณา แต่ว่ากลับกันมันก็ส่งผลให้เห็นว่าการที่อาจจะต้องตัดสินใจแบนเพราะว่า อนาคตของช่องอาจจะผูกพันกับสัญญาสัมปทานนะคะซึ่งท่านก็ทราบว่าสัญญาสัมปทานขึ้นอยู่กับการตัดสินใจทางการเมืองยังไม่ได้อยู่ในอำนาจกสทช.นะคะคือกสทช.เนี่ยกำลังจะประมูลทีวีช่องใหม่ในระบบใบอนุญาตซึ่งเราจะมีเราจะให้อิสระกับทีวีมากกว่าแต่ว่าช่องสามช่องเจ็ดท่านก็ทราบว่าอยู่ในระบบสัมปทานเดิมซึ่งก็ขึ้นอยู่กับการเมืองที่จะเข้ามาถ้าเขาจะรื้อสัมปทานยกเลิกสัมปทานอะไรก็ทำได้เพราะฉะนั้นก็เห็นว่าเรื่องนี้ช่องต่างๆก็คงมีความกลัวในแง่ที่ว่ามันอาจจะถูกสร้างเป็นเงื่อนไขหรือเปล่าถ้ามันเป็นการเมืองแทรกแซงจริงอะนะคะถึงแม้ว่าดิฉันก็จะเชื่อว่ามันมีอำนาจมือที่มองไม่เห็นแทรกแซงจริงแต่อย่างที่บอกว่าพอยังไม่มีหลักฐานทุกฝ่ายไม่ยอมรับในฐานะที่เป็นกสทช.ยังก็อาจจะฟันธงพูดยากอย่างเป็นทางการแต่ก็เป็นความสงสัยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่กสทช.ควรจะทำตอนนี้เนี่ยก็คือว่าก็คงต้องเร่งใช้ คือควรต้องเชิญนะคะ ช่องสามมาชี้แจงอย่างเป็นทางการเพราะที่ผ่านมาที่ท่านฟังกันเนี่ยเรายังไม่ได้เห็นการชี้แจงเป็นทางการแต่วันนี้เพิ่งเริ่มเห็นออกมา ก่อนหน้านี้ไม่มีนะคะแต่ยังคิดว่าควรที่จะมาชี้แจงที่กสทช.เป็นลายลักษณ์อักษรอย่างน้อยเนี่ยเราก็จะได้ทำเป็นบันทึกแล้วก็อ้างอิงได้ไม่ใช่พูดกันไปกันมา ก็เตียนก็เสนอเร่งด่วนไปแล้วเมื่อวานเนี่ยแหละค่ะก็ตอนบอร์ดก็มอบสำนักงานไปดำเนินงานต่อซึ่งวันจันทร์หน้ามีประชุมคือมันแยกสองส่วนเลยฉันเป็นบอร์ดเป็นกรรมการ เรามีมติให้สำนักงานไปทำก็คือสำนักงานก็คือเจ้าหน้าที่เขาคงต้องไปตามต่อนะคะที่จะเชิญมาแล้วก็พูดคุยเดี๋ยวก็คงท่านก็คงต้องตามดูต่อไปแต่อย่างที่บอกว่า วันนี้ก็ดีใจได้กลับมาที่เรียนเก่าที่นิเทศศาสตร์นะคะอยากจะพูดความในใจว่าบางครั้งเนี่ยที่กสทช.เนี่ยมีองค์ประกอบของกรรมการที่หลากหลายท่านบางมาจากวิศวกรมาจากทหารมาจากตำรวจมาจาก
นะคะไม่ว่าอันนั้นจะเป็นช่องอะไรก็ตามถ้าเราเจอเหตุการณ์อย่างนี้เราประชาชนคนไทยรับได้หรือไม่ได้นะคะ ไม่ว่า คนที่สั่งการจะเป็นใครนะคะ คนคนนั้นจะอยู่ที่ไหนแบบไหนถ้าเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นกับสังคมเรารับได้หรือไม่ได้นะคะเรียนคงไม่ต้องต้องการคำตอบทันทีนะคะเพราะว่าเรียนทราบว่าทุกท่านมีคำตอบอยู่ในใจอยู่แล้ว แต่นี่คือเปิดประเด็นที่เรียนอยากพูดว่าวันนี้สิ่งที่เรากำลังพบประสบอยู่ในละครเรื่องนี้นะคะสังคมไทยกำลังถูกละเมิดสิทธิตามที่กฎหมายรัฐธรรมนูญเปิดไว้ให้กับพวกเราประชาชนและสื่อมวลชนเป็นอย่างมากค่ะ
ไงเนี่ยจะถ่ายฉันเนี่ย คนคัดใช่ไหมข่าวเอาออกได้ไม่ได้บกใช่ไหม ทั้งปีทั้งชาติ เราก็ไปอ่าน อ่านอ่าน พี่เขาก่อน
ใจเย็น ใจเย็น
อยากให้แผ่นดินไทยเหมือนเดิมนะไม่อยากให้เป็นอย่างนี้
ว่าเราไม่ได้คิดว่าจะได้รับนะคะเออสิบคนพอเห็นว่ามีท่านสนใจเยอะมากเราก็เลยต้องย้ายขึ้นมาห้องนี้ทำให้การประสานงานไม่เห็นเวทีขณะนี้กำลังพยายามอยู่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ขึ้นมาจริงๆก็ต้อง ใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่สาธารณะแลกเปลี่ยนกันนะคะ ที่มีคนสั่งลงมากับการเซ็นเซอร์ที่เป็นการเซ็นเซอร์ว่ามันเป็นแบบไหนมากกว่ากันและอย่างไหนมันน่าจะ